Pulling strings from the shadows, never make a sound.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sky ทู เจ นะครับผม
Strapped up, no denial.
วันนี้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Inter Esports นะครับ ก็ก้าวสู่ปีที่สองของ RAN Inter นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี เก้า เดือนนะครับของ RAN INTER Esports นะครับผม เพียงเราเติมเงินเข้า ไอ ดีของเรานะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้กาชาปองทั้งหมด สิบห้า กล่องนะครับ แล้วก็
Recognize the ones who
จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาไปแลกกาชาอะไรนะครับ จะมีทับสร้อยพิงโลกันนะครับ แล้วก็ทับอาวุธเทวะเฟนบูสกายนะครับผม
the wrong line,
อันนี้ผมก็ทำการเติมมาเรียบร้อยนี่ เราเติมมา หนึ่งพัน นะครับ เราจะได้เจ้าตัวบัตรโปรโมชั่นนะครับ เติมเงิน หนึ่งปีเก้าเดือนห้าร้อยมาอันนึงนะครับนี่ใครเติมห้าร้อยก็จะได้แลกกาชาห้ากล่องนะ ใครเติมครบ หนึ่งพัน ก็จะได้มาอีกสิบกล่องรวมเป็นสิบห้ากล่องนะครับ ส่วนบัตรโปรเติมสะสม หนึ่งพัน เราก็ได้มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็นำไปสะสมนะ ครบสามใบนะครับ หนึ่ง เค เนี่ยจะเอาไปแลกเอ่อกล่องเอาไปแลกบัตร สาม เค ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราจะได้ point มาด้วยนะครับ หนึ่งพัน point นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา point เนี่ยซื้อกาชาเปิดด้วยเลยนะทุกคน แต่น่าจะเปิดเป็นทับรองเท้านะ อยากได้รองเท้าใหม่ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาแลกกันดีกว่านี่ครับ เอ็น พี ซี อยู่หลังตลาดนะ จะเป็นนี่ก้อนเค้กใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่หลังตลาดข้างรถเมล์นะครับ นี่มีให้เลือกนะ แลกทับสร้อยพิงโลกันนะครับ หรือว่าจะแลกทับอาวุธเทวะนะ เดี๋ยวผมจะเปิดทับอาวุธนะครับผม
We the ones who keep the streets
แลกเลย เปิดก่อน เปิดก่อน กาชาใน item shop นะครับนี่ กล่องละ เก้าสิบเก้า point เอาทับรองเท้าแล้วกัน สิบ กล่อง มันจะ หนึ่งพัน point พอดีนะครับเนี่ย point ที่เราเติมมาก็สามารถนำมาเปิดกาชาได้อีกนะ ก็ทำการกดซื้อมันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดทีเดียว นี่รวมทั้งหมดนี้ผมจะเปิดกี่กล่องเนี่ย ยี่สิบห้ากล่องแล้วทุกคน ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ นะครับ มันเริ่มอะไรจะไปแบบไวๆหน่อยวันนี้เซิร์ฟเพิ่งรีมาน่าจะยังมีคนเปิด เดี๋ยวเราประเดิมเลย ทับสร้อยแรก สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ปึ๊บ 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 โอ้ย เฮ้ย การันตีมาหน่อย เฮ้ย การันตีมาหน่อย ปึ๊บ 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 โอ้โห สิบห้ากล่องแรก เรียบร้อยโดน เอ้า เอ้า รองเท้าได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน โอ้โห มาว่ะ รองเท้ามาว่ะทุกคน ได้การันตีนะครับ รองเท้านะ เปิดกล่องแรกมาเลยนะครับ เอ้ย สองกล่อง ไอ้เหี้ย รองเท้ามาสองกล่อง เอ้ย ไปต่อ อะไรครับเนี่ย จะเอาหมัด จะเอาจะรองเท้ามาสองกล่อง โอ้ ตาย มาแล้ว รองเท้าสองกล่อง เดี๋ยวค่อยเปิดนะ จะได้อะไรนะครับ สรุปเลยนะครับ ผมเติมมาหนึ่ง หนึ่งใบเทานะ หรือหนึ่งพันนั่นเองนะ ก็ เจ้าตัวกล่องโปรอะไม่ได้นะครับ โอนไม่ได้นะครับ แต่เอา point เนี่ยมากดซื้อทับรองเท้ามาสิบกล่องนะทุกคน ได้การันตีมาสองกล่องนะครับ โอ้โห ของแท้มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้สายอะไรนะครับ ในตัวกล่องมันจะมีให้เลือกสายโจมตีหลบหลีกความแรงแล้วก็พลังงานนะมาดูกล่องที่หนึ่งกันสามสองหนึ่งปึ๊บปึ๊บอะไรแล้ววะอุ้ยพลังงานสีดำเอ้ยตรงรุ่นวะกล่องสุดท้ายขอโจมตีไม่ก็หลบไม่เอาความแรงสามสองหนึ่งปึ๊บได้เลยหลบหลีกสวยเออหลบหลีกสวยนะได้ใช้นะครับตัวพระได้ใช้อยู่นะครับอ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้มือนะครับทับอาวุธเทวะเฟรนบูสกายนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกสิบห้ากล่องนะครับแก้มือสามสองหนึ่งไปแบบเร็วเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเออมาแล้วหนึ่งครับไปไปต่อเลยรัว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 เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วมาแล้วเอาต่อต่อมาจนได้ทุกคนอันนี้โปรที่สองของผมนะครับเดี๋ยวเราเกลือไปแลกต่อไปครับแลกแลกเกลือแลกกล่องเกลือแลกกล่องนี่ได้อีกกี่กล่องเนี่ยได้อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าได้อีกห้ากล่องครับไปกันต่อไปไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวจะแลกได้อีกสองกล่องนะครับไปตอนนี้อะไรก็ได้แล้วแลกเลยมาแลกอีกกล่องกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายสามสองหนึ่งคือโปรนี้ทุกคนมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าผมจะได้ทับอาวุธอะไรนะครับหมัดดาบธนูหรือคาถานะครับแต่ถ้าเป็นไปได้สาธุผมขอทับหมัดที่เฮ้ยหมัดหัวมังกรเป็นบูสกายต้องเป็นของผมสามสองหนึ่งฮึบเจี๊ยตรงรุ่นไอ้สัตว์เอ้ยมาจนได้ไอ้สัตว์เอ้ยฝันที่ว่ากูรอมานานนี่แหละมึงเป็นไงบอกแล้วนี่วันของผมเอ้ยเจ็บคอเจ็บคอเลยเออมาแล้วนะหมัดสนับที่ผมต้องการแล้วของแท้บอกเลยว่ามาตรงรุ่นนะทุกคนใครยังไม่ได้จัดนะครับทับเอ่อโปรโมชั่นนี้นะครับผมมาแล้วนะฮะหนึ่งชิ้นนะครับผมอันนี้เปิดไปแค่สองโปรนะบอกเลยนะครับเมื่อกี้ หนึ่งพัน point ที่เติมไปเนี่ยผมได้ผมเอามาซื้อกาชาปองอีกสิบกล่องแล้วผมได้รองเท้าอีกสองคู่นะครับก็บอกเลยว่าคุ้มๆหน่อๆนะ
All you hear is silence before the storm. Black hoodie on.
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมันจะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
See it coming when the